สวัสดีค่ะจากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาไปเที่ยวค่ะ ขอไปดู แม่ ว่าทำอะไรอยู่ในครัว ไปดูกันเลยนะคะ
มาตาคะ มาทานขนมค่ะ
โอเคค่ะ ต้องล้างมือก่อน
ใช่แล้วต้องล้างมือก่อนเพราะมาตาไปจับอะไรมาก็ไม่รู้ใช่ไหม จับก้นเหรอคะ ด้วยความที่น้องมาตาเขาเป็นเด็กที่ซุกซนมากๆนะคะ แม่การ์ตูนก็เลยจะต้องระวังเป็นพิเศษเลยใช่ไหมคะในเรื่องของความสะอาด ตอนนี้ค่ะการ์ตูนก็เลยมีตัวนี้นะคะ เป็นนวัตกรรมใหม่จาก BSC Steritech นั่นเองค่ะ ตัวนี้เลยค่ะเป็น BSC Steritech นะคะ ซึ่งเขาสามารถที่จะเปลี่ยนน้ำประปาธรรมดาเลยนะคะ เปลี่ยนเป็นน้ำฆ่าเชื้อได้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าวิธีการใช้งานเป็นยังไงบ้างนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำน้ำเกลืออิเล็กโทรไลต์กันนะคะ เดี๋ยวจะมาดูกันก่อนว่าในกล่องนี้นะคะจะมีอะไรกันบ้างนะคะ ด้านในก็จะเป็นเซตนะคะสำหรับทำน้ำเกลืออิเล็กโทรไลต์นั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น แท่งสำหรับทำน้ำเกลือนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นแท่งเนี่ยทำจากไทเทเนียมนะคะ ด้านในก็จะมีตัวทำประจุนะที่ทำจากทองคำขาวนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ ตัวนี้นะคะสำหรับทำตัวน้ำอิเล็กโทรไลต์นะคะ เราก็จะใส่น้ำเปล่าไปในนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวที่เป็นสเปรย์สำหรับใช้ในบ้าน แล้วก็ตัวนี้นะคะสำหรับเอาไปใช้นอกบ้านได้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกลือแล้วก็จะมีช้อนมาให้ด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็จะมีตัวค่าแถบวัดหลังจากที่เราทำน้ำเกลือกันเสร็จแล้วค่ะ ค่ะ แล้วก็ดีมากเลยค่ะ เขามีตัว นาฬิกาจับเวลามาให้เราด้วยนะคะ จะบอกว่าตัวนี้ดีมาก คือเราซื้อมาแค่แบบกล่องเดียวก็คือมีให้ครบทั้งเซตเลยนะคะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวอันนี้ออกไปก่อนเนาะ ส่วนผสมนะคะก็จะมีน้ำนะคะ แล้วก็ มีเกลือ แล้วก็สำหรับถ้าจะใช้กับผิวนะคะ ก็ต้องใช้ตัวนี้ด้วยค่ะ เป็นน้ำส้มสายชูค่ะ แต่ว่าสำหรับสูตรอื่นๆเขาก็จะมีมาให้ด้วยนะคะว่าเราสามารถที่จะผสมได้ยังไงบ้าง เอาไปใช้กับอะไรได้บ้างนะคะ จะเป็นกับผิวล้างผักหรือว่าทำความสะอาดบ้านนะคะ ก็สามารถดูในสูตรนี้ได้เลยค่ะ ลองเทน้ำนะคะ สูตรนี้จะใช้ 500 ml นะคะ หลังจากนั้นก็จะใส่เกลือลงไป 1 ช้อนชาค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาใส่น้ำส้มสายชูกันนะคะ ก็ 1 ช้อนชาเหมือนกัน แต่ก่อนที่เราจะเริ่มกันนะคะ เดี๋ยวเรามาใส่ถ่านเจ้า BSC Steritech กันก่อนนะคะ ก็จะใช้ถ่าน 2A นะคะจำนวน 4 ก้อนด้วยกันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมใช้งานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเทน้ำใส่ไปในกระบอกนี้ก่อนเลย โอเค เรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอาแท่ง BSC Steritech นะคะ จุ่มลงไปเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราก็จะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ 3ถึงเวลาทานข้าวแล้วมาตาหิวหรือยังเอ่ย
หิวแล้วค่ะ
งั้นเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันดีไหมคะ
นี่ค่ะ
ไปเลยค่ะ
นี่ค่ะจากเพจแม่จ๋าแม่จ๋าพามาไปเที่ยวค่ะ ขอไปดูแม่ว่าทำอะไรอยู่ในครัว ไปดูกันเลยนะคะแม่คะทำอะไรอยู่คะ
ค่ะ เดี๋ยวเราจะล้างผักโดยการใช้ตัวนี้เลย เพื่อให้ผักของเราสะอาดมากขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะใส่น้ำเกลือใช่ไหม
อันนี้แม่ใส่น้ำไป 1,500 ml หลังจากนั้นเราก็จะใส่เกลือลงไป 4 ช้อนชาค่ะ น้องมาตาช่วยแม่ตักนะ หนึ่ง โอเค อันนี้ 4 นะคะ
สี
4 โอเค ครบแล้ว 4 ช้อนชาแล้ว ค่อยใส่แป๊บเดียว เอาผักใส่ก่อน
ไม่
ชึบ
กะเพรา
ใช่ หิมะอะไร หิมะอะไร
มะเขือเทศ
มะเขือเทศ อึ๊บ โอเค เรียบร้อย
ข้าว
น้องมาตาเอาแท่ง BSC ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะทิ้งไว้ประมาณ 15-30 นาทีนะคะ แล้วผักของเราก็จะสะอาดแล้วก็พร้อมทานเลย เดี๋ยวเรามาจับเวลากันก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวทีนี้ก็รอเครื่องเขาร้องบอกทีนี้เราก็สามารถเอาผักไปทำอย่างอื่นได้แล้วนะคะ ตอนนี้ไปเล่นกันก่อนเถอะไป
ได้ค่ะ
ไป
มะเขือเทศของมันตาสะอาดอะค่ะ
ถ้าคุณพ่อคุณแม่ท่านไหนนะคะ ที่จะอยากได้ตัว BSC Steritech แบบบ้านเรานะคะ ก็สามารถที่จะไปหาซื้อได้ที่เคาน์เตอร์ Enfant ที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปค่ะ
ต้อง
อร่อยไหม
กำลัง
แก้มแดงแล้ว แก้มแดงทันทีเนี่ย แก้มแดงเลยกินมะเขือเทศ
ไม่ต้องทาแก้มเลยอะ
เออใช่ ไม่ต้องทาแก้ม